อันนี้จากตัวอย่างจริงนะเพื่อนๆ น้องๆ หลานๆ ขายที่ดินหรือบ้านก็ได้ ห้า ล้านบาท โจทย์คืออันนี้นะ อาชีพอิสระนะ จะที่ดินจะบ้านจะรถก็ได้ ห้า ล้านบาท แต่ใช้เวลา สาม เดือน ค่าคอม สามเปอร์เซ็นต์สมมุติ อันนี้เป็นสูตรที่เอาไปใช้กับค่าการขายอื่นๆได้ด้วยนะ เป็นหลักการเดียวกันนะ หลักการเดียวกัน คุณจะรู้ว่าค่าเสียโอกาส ต้นทุนแฝง สิ่งที่คุณเสียไปโดยที่วัดเป็นตัวเงินอะเท่าไหร่ กรณีที่ไม่มีเงินเดือนนะ อาชีพอิสระฟรีแลนซ์ทุกอย่าง ตีตารางก่อน เอาหนึ่งดีลก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวนะ ค่อยๆไปนะ บ้านหนึ่งหลังหรือที่ดินหนึ่งแปลง ขายได้ ห้า ล้านบาท แต่ใช้เวลา สาม เดือนในการขายได้ค่าคอม สามเปอร์เซ็นต์พอเห็นปุ๊บก็จะสะดุ้งเฮือก สามเปอร์เซ็นต์เท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ทันไหม ถ้าเร็วไปถามได้ สาม เดือน คำนวณเป็นชั่วโมงเลยนะ เอา สาม เดือนคูณชั่วโมง สูตรตัวเลข หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ใครยังอยู่ตั้งแต่ต้นนะ จะจำได้ค่อยๆไปนะ เอา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ต่อเดือน เวลาทำงานไปคูณ สาม เดือนเลยนี่ ได้เท่ากับ อันนี้ใช้ได้กับทุกอาชีพอิสระ จริงๆ อาชีพที่มีเงินเดือนก็ใช้ได้นะ แล้วเราก็เอาไปลบกับเงินเดือนได้ ได้เท่ากับ ห้าร้อยยี่สิบแปด สาม เดือนเท่ากับ ห้าร้อยยี่สิบแปด ชั่วโมง จากนั้นเวลาที่มีรายได้จริงกับเวลาที่ไม่มีรายได้ สมมุติว่าโดยประมาณนะ โดยประมาณคือ แปดสิบ ชั่วโมง คืออะไร แปดสิบ ชั่วโมงสมมตินะ ทำงานทั้งวันเลยคือ สิบ วัน อีเวลาที่เกิดรายได้จริงก็อย่างเช่นอะไร สมมติซื้อบ้านแล้ว นัดจริงกับลูกค้าซื้อบ้านซื้อที่ พาไปดูบ้านอะเซเซซะเสียไปวันหนึ่งหรือ สอง วัน ไปมาหลายรอบ ติดต่อเจ้าของบ้านเพื่อเจรจา บางทีต้องไปนัดร้านกาแฟนัดกว่าจะปิดดีลได้ ห้า ล้านเนี่ยอาจจะต้องไปเจอลูกค้า สองถึงสาม วันหรือ สองถึงสาม ครั้ง แล้วแต่ อันที่ สาม ก็คือติดต่อพวกนายทะเบียน อันนี้ก็เสียเวลาทั้งวันละ ถ้าที่ดินอยู่ไม่ใช่กรุงเทพต้องไปต่างจังหวัดอีกขับรถไปกลับอีกเซซะวันถึง สอง วันละ เนี่ยคือวันหรือชั่วโมงที่เกิดรายได้จริงๆ คือวันที่จะต้องไปทำธุรกรรมแล้วอะวันที่ลูกค้า say yes ละเตรียมปิดดีลละ แต่เราจะคำนวณเป็นฐานเป็นชั่วโมงนะ เราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เสียไปกับสิ่งที่ได้มาคุ้มกับไม่คุ้มยังไง เพราะส่วนมากแล้วอะพวกอสังหาหลักคิดทั่วไปนะนายหน้าเขาจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ ชั่วโมงเวลาจะปิดดีลในวงการอะเซซะสี่สิบ ชั่วโมงมากสุดก็คือคุยกันไปคุยกันมาเนี่ยไม่เกิน สี่ห้า วันก็รู้ละ ถ้าปฏิเสธก็จบตั้งแต่วัน สอง วันแรกละ หรือบางทีกว่าจะ say yes อะคุณต้องพาไปดูที่บางคนใน สี่ห้ารอบเลยนะ ไม่รู้วัด บางคนเราก็ต้องเสียเคยไปอยู่ที่หนึ่งต้องไปเสียค่ารังวัดให้คนที่จะจับเป็นลูกค้า แต่อันนั้นหลักมันประมาณแบบ ยี่สิบสามสิบ ล้าน พาไปทำรังวัดไปติดต่อนายทะเบียน คุยกันเกือบเกือบสิบรอบ นี่ยังไม่จบเลยนะ เลยมาปีกว่าละ เวลาที่ไม่มีรายได้ อันนี้น่าสนใจ คุณเอา ห้าร้อยยี่สิบแปด ลบ แปดสิบ ไปเลย จริงๆ ถ้าสอนในคลาสก็สนุก อันนี้พูดคนเดียว แล้วใครมาคำนวณด้วยกันหน่อย สี่สี่แปด นะ นี่คือค่าเวลาไม่มีรายได้นะ เพราะฉะนั้นมูลค่าเวลาที่หายไป โหดร้ายอีกแล้วนะจ๊ะ อธิบายก่อนว่า สี่สี่แปด เนี่ย ที่ยังไม่มีรายได้เช่นนะถ่ายรูปบ้านหลายๆหลัง โพสต์ลงเว็บโทรหาลูกค้าดิวนู่นนี่นั่นนัดหลายๆรายแต่ไม่มีใครซื้อโทรตามนัดแล้วโดนเทค่าประสานงานต่างๆเวลาที่หายไปตัวเลขสองแปดสี่มาจากไหนรู้ไหมมาจากแสนห้า หารห้าสองแปด รายได้รวม หารจำนวนชั่วโมง เท่ากับชั่วโมงละสองร้อยแปดสิบสี่บาทแล้วจากนั้นเอามูลค่าเวลาที่หายไปเอาสองแปดสี่เนี่ยมาคูณสี่สี่แปดเลยเป็น step นิดนึงจะได้เท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน น่ากลัวมากนี่คือมูลค่าเวลาที่หายไปแสนสองเจ็ดนั่นแปลว่าอะไรจ๊ะทุกคน แปลว่ารายได้จริงๆที่เราได้อะเอาแสนห้าไปลบหนึ่งสองเจ็ดเลยรายได้สุทธิจริงๆที่เราได้เท่ากับ อ้าวใครมีเครื่องคิดเลขอยู่ในมือบ้างคะเอาแสนห้าลบหนึ่งสองเจ็ดสองสามสองเท่ากับหนึ่งสองสามเฉลย <laughs> รายได้จริงออกมาแล้วค่ะ สองสองเจ็ดหกแปดฮัลโหลน่ากลัวมากเห็นไหมล่ะนี่คือรายได้ต่อสามเดือนเท่ากับว่าคุณจะได้เงินเดือนอีที่ทำทั้งมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเดือนละนะเอา สองหมื่นสองพัน เมื่อกี้หารสามไปเลยเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย นี่นี่รายได้ถูกกว่ารับราชการอีกนะ <laughs> ถูกกว่ารับราชการอีกนะคิดดูดีๆนะคิดดูดีๆนะจะออกจากงานแล้วไปปิดดีลห้าล้านเนี่ยนี่คือสุทธิต่อเดือนโอเคกลับมาทีนี้วิธีการคืออะไรรู้มาพอเห็นตัวเลขนี้แล้วเออสะดุ้งเฮือกช็อกสลบเพราะว่าเฮ้ยทำมาตั้งนานฉันนึกว่าแสนห้าฉันก็ได้กำไรสามเดือนแสนห้าฉันได้เดือนละห้าหมื่นไม่ใช่เหรอฮัลโหลหยุดก่อนอย่าเข้าใจผิดทีนี้วิธีการจะทำให้ได้มากกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ต่อเดือนคืออะไรรู้ป่ะง่ายนิดเดียว คุณปิดให้ได้สองดีลรายได้คุณจะกระฉูดขึ้นมาเลยนะกระฉูดแบบไม่น่าเชื่อเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้นทุนแฝงที่มันอยู่ด้านเนี้ยที่มันอยู่ตรงด้านรายการตรงเนี้ยมันเป็นอันเดิมถ้ายิ่งสามดีลต่อสามเดือนยิ่งดี ทีนี้รายได้มันจะพุ่งเป็นแสนสองแสนเลยทันทีเพราะอะไรรู้ไหมเวลาใช้เท่าเดิมการโทรหาลูกค้าเท่าเดิมค่าถ่ายรูปค่าเวลามีรายได้จริงกับค่าเวลาที่ไม่มีรายได้เท่าเดิมมา เอาตัวเลขให้ดูกันเห็นกันชัดๆสามแสนนะลบแสนสี่พันจะเท่ากับรายได้จริง สำหรับเพิ่มมาแค่หนึ่งดีลนะ แสนเก้า เห็นไหมว่าตัวเลขมัน Amazing ขนาดไหนเนี่ย เนี่ยแสนเก้าห้าสี่แปดแปดต่อสามเดือนเพราะฉะนั้นตกเดือนละเอาไปหารสามเลยค่ะ หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม บาท ต่อเดือนเนี่ยตัวเลขจริงคือรายได้ที่ได้ต่อเดือน